สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน ชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสถานะของสสารกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูขอสำรวจความรู้ของนักเรียนทุกคนก่อนนะคะ นักเรียนมาช่วยครูตอบคำถามนะคะว่า สารแต่ละชนิดต่อไปนี้มีสถานะอะไรบ้างนะคะ มาช่วยกันคิดแล้วก็ตอบคำถามกันค่ะ มาดูที่อย่างแรกนะ น้ำ น้ำมีสถานะเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ อากาศและลมมีสถานะเหมือนกันเลยค่ะ ตอบได้ไหมคะ สถานะอะไร ใช่แล้วค่ะ มีสถานะเป็น แก๊สนั่นเอง นะคะ ทั้งอากาศและลมมีสถานะเป็นแก๊ส มาดูที่ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็แป้งฝุ่น สองอย่างนี้ก็มีสถานะเดียวกันนะคะ ตอบได้ไหมคะ สถานะอะไร มีสถานะเป็น ของแข็งนั่นเอง ตอบถูกใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดหน้าก็เป็นของแข็ง แป้งฝุ่นก็เป็นของแข็งนะคะ นอกจาก ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็แป้งฝุ่นอะไรอีกที่เป็นของแข็งเอ่ย นี่ใกล้ๆกันน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็เป็นของแข็งค่ะ ข้างล่างกันนี่ ผงซักฟอกก็เป็นของแข็งทั้งสิ้น ยังมีของแข็งเหลืออยู่นะ มาช่วยครูตามหาอีกอย่างหนึ่งค่ะ ยังไง เหล็กก็เป็นของแข็งนะคะ ค่ะ ต่อไป แอลกอฮอล์เช็ดแผล แอลกอฮอล์เช็ดแผล ตอบได้ไหมคะ คืออะไร แอลกอฮอล์เช็ดแผลคือของเหลวนั่นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนมสดก็คือของเหลวนะคะ แล้วก็ ของเหลวอีกอย่างก็คือ เหงื่อนั่นเองนะคะ ของเหลว เหลืออะไรคะที่เรายังไม่ตอบ ไอน้ำ ไอน้ำก็มีสถานะเดียวกับอากาศและลมค่ะ ไอน้ำมีสถานะเป็น แก๊สนะคะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ ถ้าใครยังตอบผิดและตอบคลาดเคลื่อน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะว่าสารแต่ละชนิดมีสถานะอะไร และแต่ละสถานะมีคุณสมบัติยังไงกันบ้าง มาเรียนรู้กันค่ะ มาดูที่สถานะของสของสารนะคะ ดูคำนี้ก่อน ทั้งสารทั้งสสารคืออะไร นี่สารนะคะคำนี้ วัสดุ และก็สสาร ทั้งสามคำนี้ คือสิ่งสิ่งเดียวกันนะคะ มันคือสิ่งสิ่งเดียวกันยังไงเดี๋ยวครูจะอธิบาย วัสดุเขาบอกว่าเป็นสสาร ซึ่งสสารมีเนื้อของเขาเนื้อของสสาร เนื้อของสสารก็คือสารนั่นเองนะคะ ดังนั้นวัสดุเป็นสสาร เนื้อของสสารก็คือสาร สามคำนี้คือสิ่งเดียวกันนะคะ มาดูสิคะว่าวัสดุเป็นสสาร เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่ามีมวลค่ะ มันมีมวล มีมวลนะคะ แล้วก็ต้องการที่อยู่ค่ะ สิ่งที่มีมวลและต้องการที่อยู่นะคะ เป็นสสารและก็เป็นวัสดุเป็นสารค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสถานะของสสารกัน มาดูบีกเกอร์สาม บีกเกอร์นี้ บีกเกอร์ที่หนึ่ง บีกเกอร์ที่สอง บีกเกอร์ที่สามนะคะ นักเรียนดูออกไหม บีกเกอร์ที่หนึ่ง อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือก้อนน้ำแข็งนะคะนักเรียน ก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งมีสถานะอะไรคะ ก้อนน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองนะคะ บีกเกอร์ที่หนึ่ง เมื่อครูให้พลังงานความร้อน ครูตั้งไว้กลางแดดจ้าเลย พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง ตั้งไว้กลางแดดจ้า พระอาทิตย์ส่องแสงยิ้มแฉ่ง ส่งพลังงานความร้อนลงมา ที่บีกเกอร์ที่หนึ่งนะคะ พลังงานความร้อนเข้ามาในก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะค่ะ เปลี่ยนสถานะไปที่บีกเกอร์ที่สอง กลายเป็นอะไรคะนักเรียน อันนี้คือน้ำนั่นเอง กลายเป็นน้ำ จากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำ น้ำมีสถานะเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ สถานะเป็นของเหลว เมื่อบีกเกอร์ที่สองได้รับพลังงานความร้อนมาอีก ก็จะเปลี่ยนไปเป็นบีกเกอร์ที่สามค่ะ บีกเกอร์ที่สามรูปนี้คือไอน้ำนั่นเองนะคะ น้ำก็ถ้าได้รับพลังงานความร้อนก็จะกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศนั่นเองนะคะ ไอน้ำมีสถานะเป็นแก๊สค่ะ สรุปนะคะก็คือสสารของเราหรือสารของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งสิ้น สาม สถานะนะคะ ก็คือเอ่อของแข็งของเหลวและก็แก๊สนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับของแข็งกัน สถานะของแข็ง ดูตัวอย่างนะคะ นี่คือหิน หินมีสถานะเป็นของแข็ง โลหะต่างๆ โลหะต่างๆนะคะ อันนี้คือทอง เหล็ก โลหะต่างๆ พวกนี้คือของแข็ง เก้าอี้ ภาพนี้เก้าอี้ เก้าอี้พลาสติก เก้าอี้ไม้ เก้าอี้โลหะต่างๆ มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ไม้ แก้ว แก้วพลาสติก แก้วเซรามิก แก้วโลหะ แก้วสแตนเลสต่างๆ พวกนี้เป็นของแข็งทั้งสิ้น มาดูตรงนี้ค่ะ เมื่อสักครู่มีใครตอบผิดไหม เกล็ดขาวๆพวกนี้น้ำตาล เกลือเนาะ เนี่ย เป็นเกลือแล้วกัน น้ำตาล เกลือ ผงซักฟอกนะคะ แป้งฝุ่นพวกนี้ มีสถานะเป็นของแข็ง ทำไมถึงมีสถานะเป็นของแข็ง นักเรียนมา ดูเม็ดเล็กๆของเขาเนี่ย อนุภาคของเขาเป็นแบบนี้ มาดูกัน อนุภาคของเขาเป็นยังไง อนุภาคของของแข็งอยู่ เรียงชิดกันแบบนี้เลยลูก อยู่เรียงชิดติดกันแน่นแบบนี้เลยนะคะ อย่างเป็นระเบียบเรียงชิดติดกันแน่น แล้วก็มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคที่สูงมาก ยึดแน่นกันมากนะคะ ทำให้ ของแข็งเนี่ยจะมีรูปร่างที่แน่นอน หรือรูปร่างที่คงที่นั่นเองนะคะ นักเรียนเข้าใจอย่าเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ นักเรียนเข้าใจใหม่ว่า พวกเกลือน้ำตาลผงซักฟอก หรือแป้งฝุ่นเนี่ยคือสถานะของแข็งนั่นเองนะคะ สรุปนะคะ ของแข็งก็จะมีมวลต้องการที่อยู่นะคะ มีปริมาตร แล้วก็มีรูปร่างที่คงที่นั่นเองค่ะ มาดูที่ของเหลวกันค่ะ ดูตัวอย่างของเหลวที่ครูนำมาให้ดูในวันนี้ ขวดสีแดงๆตรงนี้มองออกไหมคืออะไร มันคือซอส ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส ซอสแม็กกี้ต่างๆ เป็นของเหลวนะคะ น้ำมัน น้ำมันต่างๆนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันมะกอกพวกนี้เป็นของเหลว ทั้งสิ้นเลย น้ำ น้ำสีแดงนี่น้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำนมที่เราดื่มนะคะ พวกนี้มีสถานะเป็นของเหลว มาดูอนุภาคของเหลวกัน อนุภาคของเขาเป็นไงคะ อยู่แบบเป็นไง มีช่องว่างระยะห่างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคก็จะไม่มากนะคะ แรงยึดเหนี่ยวอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ทำให้ รูปร่างของของเหลวเนี่ยไม่แน่นอนนะคะ รูปร่างของมันจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ เปลี่ยนยังไง มาดูซิ นักเรียนดูซิ น้ำแดง น้ำแดงถ้าอยู่ในขวดก็มีรูปร่างเป็น ขวดใช่ไหมคะ เมื่อเราเทหรือรินน้ำแดงออกมา ใส่ช้อนเป็นไงคะ มีรูปร่างเปลี่ยนไปเป็นช้อน ใส่แก้วก็มีรูปร่างเปลี่ยนเป็นแก้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะของเหลวก็คือเอ่อมีมวลและก็ต้องการที่อยู่ มีปริมาตรที่คงที่นะคะ ส่วนรูปร่างก็จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูที่แก๊สกันนะคะแก๊สหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่ง ว่าก๊าซก็ได้นะคะก๊าซ เรียกได้สองแบบนะคะแก๊สหรือก๊าซมาดูกัน สถานะ แก๊สนะคะมีอะไรภาพนี้ไอน้ำ ไอน้ำที่ พวยพุ่งมาจากน้ำร้อน มาดูภาพนี้ก็คือไอน้ำเหมือนกันไอน้ำจากกาน้ำร้อนนะคะอันนี้ แก๊สหุงต้มแก๊สหุงต้ม ในครัวเรือนของเราจะมีแก๊สหุงต้มมีที่บรรจุในถังแก๊สนะคะเราจุดเตาแก๊สขึ้นก็จะเกิดประกายไฟขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่คือแก๊สหุงต้มในครัวเรือนนะคะ ภาพนี้อากาศเห็นไหมอากาศอากาศ อากาศที่เราหายใจแก๊สออกซิเจนนะคะ แล้วก็มีแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์เมฆเมฆได้ไหมเมฆ เมฆพวกนี้นะคะ มีสถานะเป็นแก๊สเรามาดูอนุภาคกันค่ะโอ้ดูอนุภาคของ แก๊สสิคะอยู่กันยังไงเอ่ยอยู่กันห่างมากระยะห่างมากนะคะแล้วก็แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคก็จะน้อยด้วยอยู่แบบฟุ้งกระจายกระจัดกระจายห่างกันแบบนี้นั่นเองทำให้รูปร่างของแก๊สไม่แน่นอนนะคะสรุปนะคะแก๊สก็จะมีมวลต้องการที่อยู่นะคะแล้วก็มีปริมาตรไม่คงที่นะคะรูปร่างก็จะไม่คงที่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปนะคะโดยการตอบคำถามทั้งสี่ข้อนี้นะคะ สถานะ ข้อหนึ่ง สสารมีกี่สถานะนะคะสองของแข็งสามของเหลวสี่แก๊สพวกนี้มีสมบัติยังไงแล้วก็ให้อธิบายมาด้วยเดี๋ยวลองตอบคำถามกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกันค่ะ ตอบได้กันไหมเอ่ยลองตอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะคะ ข้อแรกสสารมีกี่สถานะอะไรบ้างนะคะสสารมีทั้งหมด สามสถานะนั่นเองได้แก่ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ ข้อสองค่ะ ของแข็งมีสมบัติยังไงจงอธิบายนะคะ ของแข็งก็คือ มีมวลเขามีมวลค่ะต้องการที่อยู่แล้วก็มีปริมาตรคงที่มีรูปร่างที่คงที่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะของเหลวมีสมบัติยังไงแล้วก็ ให้อธิบายด้วย ตอบได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ของเหลวก็คือมีมวล ต้องการที่อยู่ มีปริมาตรคงที่ ส่วนรูปร่างของเขาก็จะ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะคะ ข้อสี่นะคะ แก๊สมีสมบัติยังไงแล้วก็ให้อธิบายค่ะ แก๊สมีมวล ต้องการที่อยู่ มีปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่นะคะ จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ทั้งสามสถานะเขามีมวลและก็ต้องการ ที่อยู่ มีมวลต้องการที่อยู่ แล้วก็มีมวลต้องการที่อยู่ทั้งหมดเลย เนาะ เพราะทุกอย่าง เพราะทุกตัวคือ สสารนะคะ ต้องมีมวลและต้องการที่อยู่นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนตอบคำถามกันได้ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนยังตอบคำถามไม่ได้นะคะ ก็หรือยังสับสนนะคะ ก็ให้ดูคลิปทบทวนซ้ำอีกรอบนะคะ และก็ศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนของเรานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้ ครูฝากลูกๆนักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ